เฮ้ย อุ้ย DIY มีนกบินได้ด้วยอ่ะ ทำไมทำอย่างนั้นนะบินได้ไงอ่ะพี่ เอาอะไรมาใส่อ่ะ
นะ
อะไรมาใส่มันบินได้อ่ะ
รถไง
รถมาจากไหน
รถมาจากเหนียวอะ
อุ้ย อุ้ย โอ้โหป้าย
ลงใหม่
โอ้โหป้าย พี่มันชักก็เกินไปแล้วนะ 2,500 ใครเอาเอาเลยค่ะ อะไรคือการแสกผมไม่เท่ากัน 2,500 บาท ลงสดๆ ใหม่ๆ เมื่อเช้า โอ้โห พี่ยังไม่ได้ใส่ป้ายเป็นพวงเลยจ้า สวยว่ะเนาะ
แต่การที่จะขายได้มันได้เลย
พูดดังลูกค้าได้ยินหมดละ ดูสิคะ อุ้ยสวยมาก เอาอีเยิบมาเร็วเหมียวเผื่อเราใส่ โอ้โห ไม่เป็นสองรองใครแน่นอน โอ้โห พี่เอ้ย
ไม่รู้ด้วย
โอ้โห มาอีกแล้วป้ายห้อย อันนี้ใช่หมดเลยอะป้ายห้อยอะ
ใส่อีกก็ได้
พี่ยังไม่ได้ใส่เลยอะค่ะ
โอ้ยใส่หุ่นใส่หุ่นเลย
เออฉันเอาเอียบมาละ เนี่ยคือทั้งพวงเลยค่ะ โอ้โหวันนี้อีก
เนี่ย โอนนะ
โอ้โห โอ้โห
โอนนะ
พี่มันเกินไป มันจะเกินไป
ขาย 2,500แล้วกัน
แล้ว ขาย 2,500 แล้ว
เออไม่ใช่ขาย2,800แล้วกัน
โอ้โห ใหม่มาก ใครจะซื้อป้ายอื่นฉันวะเธอ
ใส่นี้ให้หน่อยฉันเอาใส่เลย
สวยมาก เหมาะกับเธอดีนะ
แขนทอง
ใส่อีเยิบน่าจะสวย
ให้ฉันเนี่ยอันนี้
เหรอ นี่อีเพิง
ไม่ได้เขียน
หยาบคายไหมเนี่ย สวยมาก
อ่ะเดี๋ยวใส่หุ่นให้พี่หน่อยกัน
คนเขาใส่ แฝดแฝดแฝด
เดี๋ยว ใส่สองตัวมันแบบไม่ได้ใส่ป้ายห้อย
โอ้โห
พี่ติดป้ายห้อยแบบ โอ้โหดูสิ
เข้ามาแล้วสวัสดีกันหรือยัง อ้าว มีคน ตัวอย่างที่ถูกต้องกดหัวใจมาหนึ่งดวง เข้ามาแล้วสวัสดีทักทายกันเลยจ้า สวยจริงเลยพี่ ลูกค้ายิ้มหวานแล้วมั้งตอนนี้ เอาไปเมื่อวาน โอ้เธอ หวานเจี๊ยบหน้า น่ารักอีกแล้ว กดหัวใจมาเลยพี่ อุ้ยมัน ปิดกั้นหนูอีกแล้ว
หมวก หมวก9 บาท ลดให้เขาไป เฉยๆลูกละ100
มาเร็วพี่มาเร็ว
ไปซื้อ อะไรพักมือนะพี่อันนี้จะได้รีบส่งนะ
จะได้รีบส่งนะจ๊ะ โอ้โหดูดิ เออวันหลังต้องหาเสื้อสีชมพูมาใส่แล้วดีๆเธอขาวมากเลยอะ เนาะ
ใช่
ดูใส่เสื้อสีดำดิ
ฉันน่ะใส่แต่เสื้อสีดำ
ดำมากเลยไม่พอสิวขึ้นอีก โอ้
เพราะว่าจะใส่สีอื่นไม่ได้
โอ้ยสีม่วงจ้วงซับ พี่ใหม่มาก ใครชอบงานใหม่ๆสะอาดสะอาดเอานะ
ใส่สีอื่นฉันจะ โอ้
พี่เอาเร็วๆเร็วๆเนี่ยเร็วๆเลย
ใครขอเนี่ยขอตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ้าว
ให้รีวิวเสื้อสาวอวบนะ
เอาไว้ตรงนี้
โอ้โห
<laughs> หอมไหม
กลิ่นอะไรกลิ่นอะไรติดๆโอ้ยยังมาติดเลย
<laughs> ปลาเค็มปลาเค็ม ข้าวต้มหน่อยข้าวต้ม สวยมาก เหมือนเป็นผ้าฝ้ายอะค่ะคุณพี่สะอาดมากเลยนะ ต้นทุน 12 บาท ต้นทุนต่ำกำไรดีมาก เอาลาบูบูมาแจกลูกค้าหน่อยอันนึง เดี๋ยวหยิบมาอันนึงกระเป๋าอะ เออนั่นแจกลูกค้าเลย มาใครเอฟกระสอบนี้แจกฟรีกระเป๋าน้องบูนะคะ เฉพาะรีวิวเท่านั้นนะพี่ หมดแล้วนะเนี่ย แชร์หรือยัง แชร์หรือยังเอ่ย พูดทุกวันอ่ะไม่มีใครแชร์ให้หรอกเอาจริง เอาไปสะพายขายของได้ค่ะ แบบ
ไปใส่เงินไง
เอ้ย ขายของแล้วก็เอาเงินใส่ เนาะ
เราก็จะขายดีเนี่ยเงินกระเป๋าเล็กๆมัน่จะไปพอใส่ได้ไง
ใช โอ้โหกระเป๋าเงินไซส์ขนาดนี้เลยนะ
เออก็จะอย่างนี้แหละ
นี่พี่ขายไปเอาเงินใส่
ขายดี
ขายไปเอาเงินใส่นะ แถมให้ฟรีๆเฉพาะรีวิวเท่านั้นนะคะ เอานะคุณพี่ ใครเข้ามาแล้วรับรีวิวแถมไปเลยจ้า ใบสุดท้ายแล้วพี่เอ้ย
อุ้ยมันใหม่จังเลยว่าอะไรนะใช่มันใหม่จริง
ผ้าใหม่มาก โอ้โห
ใครไม่เอาก็เสียอกเสียใจหน่อยยังไม่ได้โชว์นะพี่แค่วางเฉยๆ
ตัวนี้คือปักอะ พี่จ๋าปักสวยมาก ต้นทุน 12 บาท คุณพี่เอ้ย ต้นทุนต่ำกำไรดีเลยจ้า แล้วได้งานเกรด A ขายได้แทบทั้งกระสอบ โอ้โห โจมี ป้ายห้อยอยู่เลยค่ะชอบไหม เชิ้ตนะคะ เชิ้ตค่ะ
ถือไว้ก่อน หมดหมด
เอานะคุณพี่สวยๆเลยดูดิ รีวิวส่งฟรีนะจ๊ะ
ลายดอกลายอะไรได้มีทุกลายนะโอ้โหตัวนี้สวยจริงนี่
หา คุณนายอะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียจะน้อยนะ ถ้าลูกค้าเล่นงานเกรด A อะค่ะพี่อุ๊ยไป
โอ้โห
โอ้โห อาเซ่
คุณหญิงคุณนาย
อุ้ยอันนี้คือปักเหรอเนี่ย อ่ะเหมียวถือให้พี่ก่อน เอ้า อะไรมันล่วงหมดเลย อ่ะ
มันต้องถือเลย <laughs> วางแล้วร่วงอีก
ให้น้องเหมียวถือ
วางร่วงวางร่วงอีกนะ
โอ้โห พี่จ๋า อันนี้คืองานแบบ ปักๆอ่ะคุณพี่แล้วทั้งตัวเป็นแบบนี้หมดเลยอ่ะ ดูค่ะ สวยมากนะ อุ้ย ป้ายห้อยอีกแล้วยังไม่ได้ใส่เลย คุณนายมากตัวนี้แบบสะพรึง คุณนาย
ป้ายนี้ใหม่จริงนะถ้าใครไม่ชอบผ้าใหม่ไม่ต้องซื้อป้ายนี้ <laughs> เออ
ใหม่มาก ใครชอบผ้าเก่าอ่ะ ใหม่ทุกงานเลยเนาะ
ง่าย อืม
ดูค่ะ
สดสดสด
โอ้โห ผ้ามันสีสดจริงนะคะ แยกกว่านั้นสีเพิ่ม
ขอกันแต่เมื่อวานเนี่ย เปิดเสื้อสาวอวบเปิดเสื้อสาวอวบ
โอ้โห แต่ขอเยอะนะ โอ้ย
ดูดิ
ฉลุเฉลอะพี่ ถ้าเจอแบบว่าสายเดี่ยวนี่จับแมทกันได้เลยนะ
อืม
พี่ สวยๆเนี่ย โอ้โห ผ้าใหม่มาก ผ้าใหม่จริงพี่
ใหม่ลูก สวยอะ
ป้ายห้อยค่ะ
ดู detail สวยอะ
โอ้โห แล้วนี่คือทั้งยวงเลยอะ
โชว์ก่อน
ป้ายห้อยหมดเลยอะ
บอกพี่เหมียวอะโชว์ไปเลย
ยังให้น้องถือก่อน โอ้โห ต้นทุนต่ำกำไรดีมีอยู่จริงคุณพี่
ไหนว่ามันใหม่ออกสวย
เฮ้ยดูดิ ปัก ดีเทลคือสวยมากค่ะพี่ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไร เหมือนลูกไม้หรืออะไรสักอย่างอะพี่ ต้นทุน 12 บาทพี่เอานะ ครับ
ๆอืม สวย
มีเอาหันพัดลมให้พี่ยัง สุดยอด สุดยอดค่ะตัวนี้พี่เอานะต้นทุน12 บาทต้องเอานะคะใครที่กำลังมองหาเสื้อแฟชั่นสาวอวบงานรวมวัยพี่จ้าเปิดใจให้ป้ายธงเลยค่ะงานสวยมากๆแนะนำเลยนะคะพี่ๆคนไหนชอบงานสะอาดนะคะความหลากหลายพี่แม่ เบาๆเสียงก่อนนะเอาใหม่ เสียงมันเข้าข้างในเอาป้ายไหมพี่ ติ๊กติ๊กกรุ๊กอย่างนี้ไงใช่ไหมพี่ใครรับรีวิวพิมพ์เลยนะอ่ะหลุดอีกแล้ว ตัวนี้ไม่ได้แล้วเธอ
อืม
ถือไว้ยังหลุดเลย เอามาโชว์ก่อนก็ได้ตัวนั้นนะเอามา
มันเป็นสาวอวบไงมันบางทีมัน
ผ้ามันใส่ไม่ได้ใช่ไหมผ้ามันบางอะนะ ใส่หุ่นน่าจะได้อยู่นะ
อืม
สีดำออกเลย
ใครใส่
ไม่รู้
นี่ไง ทะเลทำไมไม่พูด
อะไรหัวเราะทำไมอย่างนั้นวะ
เขาไม่บอกอ่ะ
อืม
เอาละเอาละ พี่จ๋าเอาแล้วนะ ใครมองหาเสื้อสาวอวบนะคุณพี่เสื้อสาวอวบรุ่นนี้เป็นงานเกรด A นะคะป้ายธงสวยๆเลยค่ะเนี่ยมีความหลากหลายสไตล์มากๆในหนึ่งกระสอบนะคะต้นทุนถูกมากๆ12 บาทเท่านั้นค่ะต้นทุนต่ำกำไรดีมีอยู่จริงคุณพี่ยกกระสอบ 2,500 บาทนะคะมีความหลากหลายสไตล์รวมเนื้อผ้าพี่ๆคนไหนชอบงานใหม่ชอบงานสะอาดแค่แนะนำป้ายนี้เลยนะคะงานสวยๆโอ้โหดูตัวนี้ดิตัวนี้คือสวยมากดู detail ที่คอเขาค่ะพี่พวกนี้จะเป็นงานหัวผ้านะคะที่พี่ๆสามารถจับราคาได้ค่อนข้างสูงเลยค่ะ นี่สีสดๆเลยโอ้โหลมมาพอดี
หน่อย
เอามาไว้ตรงอะไรก็ได้ ลายดอกสีขาวอ่ะ รุ่น ใครรับรีวิวแจ้งได้นะคุณพี่นะ อุ้ยงานใหม่ งานสะอาด เนี่ยต้องรีบเปิดรีวิวเพราะว่าตอนเย็นกลัวฝนมันตกไงแล้วลูกค้าขอกันมาเยอะเยอะเนี่ยคุณพี่โอ้โหสวยๆเลย ใหม่มากตัวนี้ใหม่จริง ดูใกล้ๆค่ะเนี่ยคือเป็นปักๆนะพี่ นี่อ่ะอุ้ยสายเดี่ยวอย่างเงี้ยถ้าเจอกับฉลงฉลุนะพี่ ขายคู่กันได้เลย สีพื้นสวยจังเลยอะดูดิ
ใส่มาเลย มาเลย มา เป็นสีพื้น มาอันนี้กัน
สวยเนาะ สกอตก็มี ใครรับรีวิวแจ้งนะ คุณ พี่รับรีวิวได้ไหมได้พี่เล็ก รับรีวิวใช่ไหมจ๊ะสวยเลยพี่เอาไปติดใจแน่นอนนะคะ พี่เล็กรับรีวิวเนาะรุ่นนี้ใช่ไหมคะ confirm ให้แค่นิดนึงนะคะจะได้ปักหมุดไว้เลยคุณพี่อะ ในกระสอบในหนึ่งกระสอบคุ้มมากๆจะมีทั้งลวดลายแล้วก็สีสันนะคะให้พี่ๆไปคัดแยกหัวผ้าทำกำไรกันอีกทีนะโอ้ยฉลุแบบนี้ป้ายห้อยเลยจ้า งานสวยงานสะอาดใครต้องการจับราคาหน่อยแค่แนะนำให้เอาไปรีดสวยมากคุณพี่ดูดิ โอ้โหงานลูกไม้อย่างเงี้ยสีพื้นๆก็สวยนะพี่สามารถจับราคาได้80 100แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนเลยนะคะสำหรับงานหัวผ้านะส่วนงานน้ำสองขายราคาลดหลั่นกันลงมาได้เลยค่ะตามความสวยงามเนาะเนี่ยพี่จ๋าสวยๆเลย detail ใช่เดี๋ยวบ่ายพี่โอนเงินให้ได้จ้า เนี่ย สีพงสีพื้นสวยสวยจริงป้ายมันสวย
น่ารักมากเลย
ดูดิ น่ารักมากอ่ะ
หัวผ้ามัน อยู่ในเนี้ย ต้นมันวันนี้ อยู่ในเนี้ยหมดเลย เนี่ย
ดูดิพี่สวยๆเลยอ่ะ พี่อย่าคิดว่ากระสอบ 2,500 แพงนะคะเพราะหารเฉลี่ยต่อตัวแล้วต้นทุนแค่12 บาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋า ต้นทุนต่ำกำไรดีเลยคุณพี่12 บาทพี่เอาไปเนี่ย 2,500 บาทได้ประมาณ 210 ถึง 220 ตัวได้เลยนะคะต้นทุนก็เฉลี่ย 12 บาทเอาไปขายได้แทบทั้งลูกค่ะเอาไปขายแบบไม่ต้องปวดหัวถ้าราคาต่ำเกินไปกว่านี้แบบหลักพันกว่าอย่างเงี้ยมันจะเป็นงานเกรด B เบอร์ 2 ค่ะพี่อันนั้นเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเขาจะเยอะกว่าผ้าเขาจะค่อนข้างช้ำกว่างานเกรด A นะคะเวลาเล่นงานมือสองพี่อย่าคิดว่าเฮ้ยมันต่างกันแบบ 400-500 อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะแบบเอ้ยยังไงแพงกว่าไหมต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวแล้วไม่แพงค่ะเฉลี่ยต่อตัว12 บาทพี่ เอาไปขายได้แทบทั้งหมดเลยเปื้อนเสียก็น้อยด้วยนะคะสำหรับเกรด A นะ สีค่อนข้างสดค่ะ
เนี่ยใส่ไม่แขวนเลย
นี่เหมียวช่วยใส่ไม้แขวนเลย
แต่สวยมันออก detail น่ารักดี
โอ้ ยดูดิ เนาะ สีพื้นน่ะออก detail น่ารัก นี่ลายช้างดูดิ
เออตรงนี้เดี๋ยวโชว์ยาก
น่ารักมาก อันนี้เป็นเชิ้ตแบบเชิ้ตพาสเทลนะคะพี่เม่ นี่ อันนี้จะเป็นออกแนวแบบสีพาสเทลเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่จ๋า ใครที่ยกกระสอบไปแล้วต้องคัดต้องแยกนะ ตัวสวยมากตัวสวยน้อยนะคะคุณพี่หนึ่งกระสอบจะรวมทุกสไตล์มีความหลากหลายมากๆไม่ซ้ำไม่จำเจเลยจ้ะ สวัสดีค่ะพี่ชายเล็ก หายไปไหนมา ผ้าสะอาดคุณพี่ป้ายห้อยเลยค่ะ ขอคนขายงานอกสาวอวบนะคะ อกจะอยู่ประมาณ 40-50 บวกลบค่ะ จะเป็นงานรวมวัยคุณพี่ วัยรุ่นไม่แนะนำนะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ แต่จริงๆอ่ะ
สีสวยมากเลยวัยทำงานอะ
จริงๆอ่ะ ทุกวันเนี้ยบางคนก็แต่งสไตล์การแต่งตัวก็ ไม่เหมือนกันนะ บางคนก็ชอบใส่นะถึงจะเป็นวัยแบบ วัยรุ่นก็เถอะ ก็ไม่ได้แบบ ไอ้นี่ขนาด
สวยมากอะ detail ป้ายนี้ detail สวยมากนะคะ ป้ายนี้งานออกแบบใช้ได้เลยคุณพี่ ใครที่มองหาเสื้อสาวอวบพี่จ๋าเอาป้ายนี้ไปขายเลย วัยทำงาน วัยผู้ใหญ่พนักงานออฟฟิศข้าราชการคือตอบโจทย์มากๆนะคะ แล้วผ้าสะอาดด้วย เนี่ยโอ้โหน่ารักหมดเลย ไหนเมื่อกี้ใส่นะคะ อุ้ยป้ายห้อยอีกแล้ว ป้ายนี้ออกป้ายห้อยเยอะมากๆอ่ะพี่จ๋า detail สวยมาก อุ้ยลืมตัวนี้ก็ลืมโชว์ ดูป้ายห้อยอย่างนี้ ใครไม่ลองไม่รู้จริงๆค่ะคุณพี่แนะนำเลยสวยจริงๆ อุ้ย ดอก นี่ดูค่ะ ต้นทุน12 บาท ขาย592ตัวร้อยยังสบายเลย ห่างผ้าน้ำสองขาย3ตัวร้อยก็ได้นะพี่นะ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นอีกแล้ว สวยมาก เอาไปขาย สงกรานต์น่าจะดี ขายได้ตลอดทั้งปีเลยพี่เล็กรุ่นเนี้ย ขายดีมาก นี่ ดูค่ะ สวยเลยอ่ะพี่ ป้ายนี้สวยจริง สวยแบบทัดใจมากๆเลยอ่ะ นี่ โอ้ย
สวยแล้วขายถูกไง
detail น่ารักฮะ
สวยแล้วขาย ถูกด้วยนะ
เออสวยแล้วขายถูกด้วยนะทุกคน อย่าคิดว่าเฮ้ยพี่เคยซื้อ1,800อยู่กับ2,500ห่างกันเยอะอย่างเงี้ยพี่คิดอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าไอ้รุ่นพันกว่ามันจะเป็นเกรด B แต่ถ้าใครมีกำลังทรัพย์หน่อยแค่แนะนำเกรด A เลยค่ะขายสบายๆง่ายๆไม่ปวดหัวนะพี่นะ เปื้อนเสียก็น้อยหยุดกำไรทุกกระสอบแน่นอนอยู่ที่ว่ากระสอบนั้นกำไรเยอะหรือกำไรน้อยพี่บางลูกเปิดมากำไรเยอะบางลูกเปิดมากำไรน้อยนะคะบางลูกสวยมากบางลูกสวยน้อยแต่งานสวยแน่นอน เนี่ยดูดิโอ้ป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ โอ้โห ป้ายห้อยแล้วแขนเป็นแบบชีฟองอ่ะพี่อู้ เนี่ยไว้แม่ใส่น่าจะสวยผู้ดีมาก โอ้สวยมากเลยแม่นี่ใส่ไม้แขวนให้ไหม โอ้โห ต้องลองอ่ะขอฝากเสื้อสาวอวบป้ายธงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆด้วยนะคะ ให้ลูกค้าแคปเลยก็ได้มั้ง เอาตัวสวยๆมาโชว์ก่อน มะพร้าวมีไหมมะพร้าว อุ้ยเหลืองสวยมากเลย ขาวมากเลยอ่ะ นี่ดูดิ น่ารักมากโอ้โหติดป้ายห้อยเยอะมาก
โอ้พี่เดี๋ยวไปใส่หุ่นก่อน ใส่หุ่นให้หน่อยพี่แล้วก็ยกหุ่นมาตั้งตรงนี้ก่อน
สวยแล้วตัวที่สี่อ่ะ
ที่สี่อยู่ในออฟฟิศ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs>
พี่ออฟฟิศ
ห้าตัวเปล่าตรงตัว
พี่เจนด้วยเหรอ
ส่งหมายเลขบัญชีพี่ด้วยได้เลยพี่เล็กเดี๋ยวเข้าไปส่งให้
มันเป็นหุ่นผู้หญิงก็ไม่ใช่หุ่นผู้ชาย
โอ้โหพี่อัดพีชตัวนี้คุณนายมาก พีชแจ่มๆเลยค่ะ พีชทั้งตัวเลยอ่ะ
เธอเลขบัญชีอยู่ไหนอะ
รายการโปรด พีชทั้งตัวตัวนี้สวยจึ้งมาก ของจริงอย่างสวยเลย ลูกสีดำเหรอพี่ไม่ใช่ม่วง
ส่งแล้วนะพี่เล็กจ๋าส่งเลขบัญชีให้แล้วนะ รีวิวไปยังคะ รีวิวขายแล้วคุณพี่เอากระสอบใหม่แล้วพี่เนท เอาเมื่อวานก็ไม่ทัน <laughs> พี่เขามา2 วันแล้วนะเธอเมื่อวานจะเอากางเกง เมื่อวานคุณพี่เขาเอฟกางเกง ก็ไม่ทันขึ้นอันดับ2วันนี้ก็มาช้าเห็นไหมเข้าไปอยู่ในกลุ่มหรือยัง นี่เชิ้ตสวยๆเลย เข้าไปอยู่ในกลุ่มได้นะเวลาไลฟ์สดเราจะได้แจ้งเตือนเนาะโอ้โหสีฟ้าสวยมาก พี่งานดีอ่ะรวมเนื้อผ้าเลยดูดีสวยมากป้ายห้อยเยอะมาก เพิ่งเห็น จริงเหรอโอ้โห เปิดอีกไหม ไม่ได้เปิดแล้ว เราจะสลับงานไปเรื่อยๆคุณพี่ แต่มันจะวนกลับมาแน่นอนค่ะ สลับไปเรื่อยๆ คุณพี่รับกระสอบใหม่ได้นะเนี่ย ของเพิ่งลงเมื่อเช้าล็อตเดียวกันเลย ของเพิ่งลงเลยเนี่ย แล้วเมื่อวานนะคนขอมาเยอะ เสื้อสาวอวบเนี่ย ทั้งหน้าไลท์ทั้งหลังไลท์นะพี่นะ
ล็อตเดียวกันที่ป้ายเดียวกันราคาเท่ากัน สั่งได้เลย สวย
รวมผ้าเลย
สะอาดใหม่
เนาะ เนี่ยหลากหลายสไตล์ไม่ซ้ำไม่จำเจ แต่คนขอคนแบบขายวัยผู้ใหญ่หน่อยแค่นั้นเอง
หัวผ้าสวยๆขายได้เลย สกอตเป็นขอบ
เธออ่านฝากอ่านหน่อย
เป็นขอบ
ข้างล่างสุด
เท่าไหร่โปรให้อยู่ 2,500 นะคะ
ต้นทุน 12 บาท อย่าคิดว่า 2,500 แพงพี่ ให้คิดต้นทุน 12 บาท เอาไปขายได้แบบแทบทั้งกระสอบเลย เอาไปแยกนะ ตัวไหนสวยมากขายแพงหน่อย ตัวไหนสวยน้อยขายราคาลดหลั่นกันลงมานะคะ เนี่ยเธอสีพื้นป้ายห้อยสวยๆเลยอะ
สีพื้นก็มีลายก็มีนี่ก็ป้ายห้อย
รีดอย่างเดียวเลยพี่ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ รีดอย่างเดียว รีดอย่างเดียว ไม่ต้องซักเลย ป้ายนี้ ดูดิ ป้ายห้อยอีกแล้ว แล้วคือผู้ดีมากอะทรงย้อยๆแบบเนี้ย
ผ้ามันใหม่ดีนะ
ใหม่มากเลยเนาะป้ายนี้เนาะ ขอคนอกสาวอวบนะ 40-50 บวกลบนะคะพี่ บวกก็อาจจะมีมากกว่า 50 ลบก็มาน้อยกว่า 40 นะ เก็บเลยเก็บเลย
สวยเนี่ยน่ารักนะ ที่หนูมาเวลาเนี้ยที่มันเป็นเวลาที่หนูต้องรีบไปส่งของ
ใช่ ตอนเย็นกลัวมัน
ตอนเย็นก็
แสงไม่ได้เลยเนาะตอนเย็นอะ
4 โมงตั้งเขาเลย4 โมงตั้งเขาแล้วพี่ที่กรุงเทพตอนเนี้ย
กรุงเทพฝนตกค่ะพี่
ทุกวัน4 โมงมาเลย
อุ้ย ป้ายห้อยเชิ้ต สวยๆเลย พนักงานออฟฟิศ พนักงานข้าราชการได้หมดเลยนะพี่ โอ้ดูดิ ปาดไหล่ ไอ้ปาด เอียงเอียงแบบนี้
นี่เสื้อคลุมที่หนูใส่อยู่ ทำตัวเป็นเสื้อคลุม
ป้ายห้อย เสื้อคลุมก็สวยนะพี่ เนาะ โอ้โหดูดิ
เท่ตัวนี้มันเป็นแบบ
น่ารักเลยอะ อ่ะไป เราไปดูกันเลยจ้า ถ้าหนูเอากระสอบใหม่ พี่เปิดให้ได้เลยไหมคะ ไม่ได้เปิดแล้วคุณพี่จะไปส่งของแล้ว <laughs> ไปเปิด
นี่
ลุ้นเองที่บ้านได้เลยสวยๆเลิศๆ
ใช่ใช่ จริงกระสอบใหม่อ่ะพี่เอาไปพี่เปิดเองเลยไม่ต้องให้เราเปิดให้นะ ได้เปิดคนแรกเลยดีกว่านะคะ
ใช่ โอ้โห พอยิ่งใส่หุ่นยิ่งสวยเนาะ
อืม
ดูดิ ยิ่งใส่หุ่นยิ่งสวยนะพี่ อ่ะ ใครสนใจเปิดใจเลยพี่ ป้ายธงสวยแน่นอน สวยทัดใจ สวยไม่เป็นสองรองใครแน่นอน 2,500 บาทราคาโปรโมชั่น สั่งได้เลยจ้า